วันแรกนะคะยังงงงอยู่เดี๋ยวทำสักสิบหัวเลิกทำอุปกรณ์ขุดเผือกนะคะเป็นแบบเหล็กเส้นเลยแล้วตรงปลายนี่ตีไว้แบบแบนๆเนาะไม่มีขายนะต้องสั่งทําสั่งทำเพื่อขุดเผือกโดยเฉพาะ<ช>เห, <S <S <ช>หรอคะมันคล้ายๆเสียมนะคะแต่ว่าเสียมม,มันจะไม่มีตัวทีตรงนี้เนาะ<ช>อันนี้คือแบบเวลาจับ,จบมันจะได้ถนัด ใช่ไหมคะแล้วหนูก็กดลงไปหรออืมแล้ว็งแล้วก็งัดใช่มันไม่ง่ายนะเนี่ยนี่มันหลุดเรียงไหมหนูดึงได้ไหมคะได้ดึงได้มาแล้วหัวเผือกหอมหัวแรกที่หนูขุดขึ้นมาได้นะคะนี่คือมาแบบทั้งรากทั้งเห้ามาหมดเลยนะคะ แ้วแถวนี้หนูจะเป็นคนทำเองน่าจะได้ถึงสิบหัวหรือเปล่าแต่หนูก็งัดถตามันยังไม่ขึ้นก็แห่งอีกข้างหนึ่งมขึ้นมาไม่ล้มเลยออกแม่รอบนี้มากว่าจะกว่าจะได้แต่ละหัวนี้เด็กฝึกงานมา,มาวันแรกนะคะยังงงงงอยู่เดี๋ยวทำสักสิบหัว เลิกทำรอเล่นเดี๋ยวช่วยทำทั้งวันแหละวันนี้หนูให้ดูลักษณะของต้นเผือกหอมแบบชัดๆอีกทีหนึ่งนะคะคือต้นเขาอะคล้ายๆบอนเลยจริงๆก็เป็นพืชพันุเดียวกันนั่นแหละแต่สังเกตง่ายๆเลยคือตรงกลางใบเขาค่ะจะมีจุดสีดำๆอยู่นะคะแล้วก็ส่วนหัวของเขานะคะนอกจากส่วนที่เรียกว่าหัวแม่เขาจะมีเหมือนลูกเผือกเนาะติดอยู่ด้วยเป็นลูกเล็กๆอย่างนี้ซึ่งตรงเนี้ย นำไปเพาะได้แล้วก็ทานได้ด้วยอย่าลืมกด Subscribe และติดตามรายการตามอำเภอจารวมไปถึงรายการดีๆของทางช่องอมรินทีวีเอสช่อง34ด้วยนะคะ